นับจากวันนี้ไปเนี่ยเหลือเวลาไม่ถึง 1 เดือนแล้วนะครับที่โดนัลด์ ทรัมป์จะเข้าสู่พิธีสาบานตนรับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยของสหรัฐอเมริกาครับแล้วปรากฏว่าในช่วงโค้งสุดท้ายที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไม่ว่าจะเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทุกความเคลื่อนไหวของทรัมป์ทั่วโลกจับจ้องอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเนื่องจากหลายฝ่ายต้องมาประเมินผลกระทบแล้วก็เตรียมออกนโยบายเพื่อรับมือกับนโยบายของรัฐบาลทรัมป์เพราะสิ่งที่ทรัมป์พูดมานั้นสุดท้ายรัฐบาลชุดใหม่ของสหรัฐอาจจะนำไปเป็นนโยบายสำคัญแล้วจะเป็นนโยบายด้านกีดกันทางการค้าเป็นหลักซะด้วยซ้ำครับปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมฮะทรัมป์เนี่ยพูดในทำนองขู่ก็ได้เป็นการทวงคืนคลองปานามาครับโดยทรัมป์เขาระบุเอาไว้ว่าปานามาเนี่ยมีการคิดค่าผ่านทางที่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ยุติธรรมกับสหรัฐอเมริกาด้วยรวมถึงยังเป็นกังวลครับเกี่ยวกับเรื่องของอิทธิพลจีนที่มีกับเส้นทางการขนส่งสินค้าที่สำคัญยิ่งนี้นะครับแน่นอนครับพอทรัมป์พูดในทำนองจะเป็นการทวงคืนคลองปานามาปุ๊บเนี่ยทางด้านของผู้นำประเทศปานามาประธานาธิบดีโฮเซลาอูมูลิโนไม่อยู่เฉยครับออกมาตอบโต้ทรัมป์ทันทีเลยนะครับโดยทางด้านของมูลิโนผู้นำของปานามาบอกว่าคลองปานามาอธิปไตยเหนือคลองเนี่ยยังไงก็ตามแต่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถต่อรองได้แล้วก็เป็นของประเทศปานามานะครับรวมถึงระบุด้วยว่าการคิดค่าผ่านทางของคลองปานามานั้นไม่ได้คิดเองตามอำเภอใจนะครับแต่มีวิธีการแต่มีหลักเกณฑ์ในการกำหนดราคาออกมาครับรวมถึงเขาบอกด้วยทางผู้นำของปานามาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาจะมีการรักษาความสัมพันธ์อันดีเอาไว้แล้วความจริงจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาครับคลองปานามาเนี่ยเป็นคลองแบบแมนเมดนะครับที่มนุษย์ขุดขึ้นมาคือยุคแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมีความพยายามของทางประเทศฝรั่งเศสที่มาช่วยในการขุดคลองแต่สุดท้ายไม่สำเร็จก็เลยทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเข้ามามีบทบาทช่วยขุดคลองจนกระทั่งสามารถขุดได้สำเร็จแล้วจากนั้นก็มีการตกลงแบ่งผลประโยชน์กันจนกระทั่งมีการทำสนธิสัญญาขึ้นมาเมื่อปีค.ศ. 1977 นะครับที่จะมีการส่งมอบคลองปานามา กลับมาอยู่ภายใต้การบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของประเทศปานามานะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้คลองปานามาเนี่ยก็เลยอยู่ภายใต้การดูแลของประเทศปานามาแต่สิ่งสำคัญก็คือจะมาวิเคราะห์ต่อไปครับว่าอะไรที่ทำให้จู่ๆโดนัลด์ ทรัมป์ถึงอยากจะได้คลองปานามาเพราะมีที่มาที่ไปจากความสำคัญทำเลที่ตั้งแล้วก็ยุทธศาสตร์คือที่ตั้งของคลองปานามา ให้คุณผู้ชมดูจากแผนที่นี้ก่อนนะครับคือถ้าเกิดไม่มีคลองปานามาเนี่ยคุณผู้ชมนึกภาพดูว่าเวลาเราจะมีการขนข้าวขนของที่เป็นการเชื่อมโยงกันของสองมหาสมุทรนั่นก็คือมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งอยู่ทางซ้ายกับมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งอยู่ทางขวาเนี่ย เวลาขนส่งสินค้าเชื่อมกันระหว่างสองมหาสมุทรคุณต้องไปอ้อมอเมริกาใต้ครับมีแหลมอยู่แหลมหนึ่งตรงนั้นมีชื่อว่าแหลมฮอร์นอยู่ภายใต้การดูแลของประเทศชิลีครับนั่นก็คือยุคหนึ่งสมัยหนึ่งในอดีตถ้าไม่มีคลองปานามาเนี่ยต้องไปอ้อมทั้งแอฟริกาอเมริกาใต้เลยนะครับซึ่งเป็นการไปอ้อมที่ยาวไกลมากๆฮะดังนั้นเองก็เลยทำให้มีความจำเป็นจะต้องขุดคลองปานามาขึ้นมาบริเวณอเมริกากลางครับเพื่อใช้ในการเชื่อมสองมหาสมุทรเข้าด้วยกันแล้วหลังจากมีการขุดอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยคลองนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากเปรียบเสมือนกับเป็นชีพจรหลักเส้นหนึ่งเลยนะครับเป็นเส้นเลือดหลักในการขนข้าวขนของของสหรัฐอเมริกาครับไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าสินค้าที่มีการขนมาจากประเทศแถบเอเชียตะวันออกก็คือไล่ไปเลยครับตั้งแต่เกาหลีใต้ตั้งแต่ญี่ปุ่นจีนหรือแม้กระทั่งประเทศไทยนะครับผ่านมหาสมุทรแปซิฟิกไปผ่านคลองปานามาแล้วต้องการจะนำเข้าไปสู่บริเวณท่าเรือของสหรัฐบริเวณ East Coast เนี่ยจะต้องผ่านคลองปานามาทั้งนั้นคุณผู้ชมฮะเป็นคลองที่มีความคับคั่งเป็นอย่างยิ่งสำหรับบรรดาเรือขนส่งสินค้านะครับหรือแม้กระทั่งข้าวของสินค้าอะไรก็ตามแต่ที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วจะมีการส่งออกไปต่างประเทศแล้วมาใช้บริการท่าเรือของสหรัฐบริเวณฝั่ง East Coast ต้องการจะส่งสินค้าไปขายแถบเอเชียเขาก็ต้องวกลงมาตอนใต้แล้วก็มาผ่านคลองปานามาเนี่ยแหละครับเพื่อจะไปออกมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วไปถึงประเทศปลายทางนั่นก็คือประเทศแถบเอเชียตะวันออกต่อไปยังไม่พอคุณผู้ชมฮะอีกด้านหนึ่งเนี่ย ทางด้านของประเทศแถบเอเชียถ้าสมมุติต้องการจะส่งสินค้าไปแถบยุโรปจริงๆโดยไม่ต้องการไปผ่านทางด้านของแหลมกู๊ดโฮปซึ่งอยู่บริเวณแอฟริกาใต้คุณผู้ชมดูจากแผนที่นะครับคือจริงๆเรามีอีกเส้นทางหนึ่งในการขนส่งไปยุโรปถ้ามาจากทางเอเชียนะครับก็คือจะไปผ่านทางด้านของมหาสมุทรอินเดียแล้วก็ไปผ่านแหลมกู๊ดโฮปหรือว่าณปัจจุบันนี้แล้วก็มีคลองซูเอซแต่ปัญหาก็คือณปัจจุบันนี้จุดนั้นก็เป็นจุดที่มีความอ่อนไหวสูงเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบางส่วนที่มีการใช้เส้นทางจากมหาสมุทรแปซิฟิกผ่านคลองปานามาไปออกมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อจะไปยุโรปก็ได้หรือแม้กระทั่งบรรดาข้าวของของสหรัฐที่มีการผลิตมาจากบริเวณทางฝั่งตะวันตกต้องการจะขนไปขายบริเวณแถบฝั่งยุโรปก็ต้องมีการขนผ่านคลองปานามาเช่นเดียวกันเพื่อจะไปยังฝั่งยุโรปให้ได้นะครับก็เลยทำให้คลองปานามามีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการค้าการขายของโลกซึ่งมีสัดส่วนอยู่ที่ 6% ของการค้าทางทะเลของโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้น 6% ของการค้าทางทะเลของโลกเนี่ยถามต่อไปว่าเท่ากับจำนวนเรือมากน้อยขนาดไหนที่แต่ละปีต้องมีการแล่นผ่านคลองปานามาที่ว่านี้ตัวเลขจะตกอยู่ที่ 14,000 ลำต่อปีนะครับแล้วลูกค้ารายใหญ่ของคลองปานามาคือใครก็แน่นอนฮะด้วยความที่อยู่ใกล้สหรัฐอเมริกาขนาดนี้มีความสำคัญทั้งขาออกทั้งขาเข้าก็เลยทำให้สัดส่วนของลูกค้าที่มาใช้คลองปานามาเนี่ยเกือบจะ 80% ได้ก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองครับนั่นก็หมายความว่าคลองปานามาเปรียบเสมือนกับเป็นเส้นเลือดหลักด้านการคมนาคมขนส่งสินค้าโลจิสติกของสหรัฐอเมริกานี่แหละครับก็เลยกลายเป็นสาเหตุว่าทำไมทรัมป์ถึงอยากได้แล้วคุณผู้ชมดูนวัตกรรมของคลองปานามาน่าสนใจมากฮะ คือคลองปานามาเนี่ยด้วยความที่เขาจะมีระดับน้ำที่แตกต่างกันนะครับแล้วเขาจะมีการทำเอาไว้เป็นห้องๆแล้วก็มีประตูกั้นน้ำครับเวลาจะผ่านคลองปานามาซึ่งมีระยะทางประมาณสัก82กิโลเมตรได้เขาจะมีการเอาเรือเนี่ยไปผ่านห้องแรกก่อนพอไปผ่านห้องแรกเสร็จปุ๊บจากนั้นประตูกั้นน้ำซึ่งอยู่บริเวณท้ายเรือก็จะมีการปิดครับเสร็จแล้วก็จะมีการปรับระดับน้ำของห้องถัดไปกับห้องเดิมเนี่ยให้มันเท่ากันเพื่อที่จะเป็นการค่อยๆทยอยยกเรือขึ้นมาให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยไปถึงห้องสุดท้ายแล้วทางด้านของเรือก็จะไปออกอีกฝั่งหนึ่งของคลองได้สำเร็จนะครับเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมากเวลาเจอเรื่องของระดับน้ำที่มันแตกต่างกันของสองฝั่งเพราะอย่าลืมว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยคือมหาสมุทรแอตแลนติกอีกฝั่งหนึ่งคือมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับนี่ก็เป็นนวัตกรรมแบบ man-made ฝีมือของมนุษย์ที่มีการขุดคลองขึ้นมาแล้วก็มีความพยายามในการขยายคลองด้วยจนสามารถทำให้การเดินเรือผ่านคลองปานามาเนี่ยเป็นเลนสวนกันได้นะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่เพียงพอด้วยที่จะให้บรรดาเรือสำราญคุณผู้ชมฮะไม่ได้ผ่านเพียงแค่เฉพาะเรือขนส่งสินค้าเท่านั้นเรือสำราญเองก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางสำคัญเหมือนกันที่เขาต้องการจะมาผ่านคลองปานามาเพราะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวก็อยากจะชมเห็นด้วยตาเหมือนกันคือเห็นในคลิปของ YouTube ใน Facebook ไม่พออยากดูด้วยตาว่านวัตกรรมเวลามีการปรับเปลี่ยนระดับน้ำแต่ละห้องเพื่อจะให้คลองปานามาเนี่ยสามารถเป็นเส้นทางที่เรือสามารถแล่นผ่านไปได้นั้นเขามีวิธีการอย่างไรก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปในตัวครับแต่ทีนี้การบริหารจัดการคลองปานามาเนี่ยตลอดทั้งเส้นตรงนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมฮะพอด้านหนึ่งเนี่ยคือทรัมป์เขามีการกล่าวหาว่าเพื่อไม่ให้คลองปานามานั้นมีการบริหารจัดการแบบไม่เหมาะสมก็ต้องไปดูรูปแบบการบริหารจัดการของคลองปานามาก่อนคือคลองปานามาวันนี้ผมได้มีโอกาสเจาะลึกรายละเอียดเรื่องนี้นะครับสอบถามทางดร.เฉลิมวุฒิแท่นสุวรรณ ท่านเป็นอดีตกัปตันเรือพาณิชย์และท่านเป็นประธานบริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชียหรือว่าแอมคอลนะครับอาจารย์เฉลิมวุฒิบอกว่าคือถ้าเป็นตัวคลองปานามาเลยเนี่ยอันนี้บริหารจัดการโดยประเทศปานามาครับแต่หัวกับท้ายของคลองเนี่ยซึ่งเป็นท่าเรืออันเนี้ยบริหารจัดการโดยบริษัทเอกชนซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่ฮ่องกงเข้าใจได้ว่าสิ่งที่ทรัมป์พูดมาเนี่ยคือเป็นกังวลเกี่ยวกับบริษัทที่บริหารจัดการแล้วเขาก็มีสำนักงานอยู่ที่ฮ่องกงด้วยแต่ทีนี้ตัวบริษัทที่เขาบริหารจัดการอยู่เนี่ยไม่ได้บริหารจัดการตัวคลองนะฮะแต่บริหารจัดการท่าเรือถามว่าท่าเรือมีความสำคัญอย่างไรต่อคลองปานามาอันนี้คุณผู้ชมน่าสนใจเช่นเดียวกันเพราะเดี๋ยวโดยรูปแบบเนี่ยส่วนหนึ่งมันจะไปคล้ายคลึงกันเลยนะครับกับกรณีของแลนบิดเมืองไทยฮะหัวกับท้ายเนี่ยหัวกับท้ายของคลองปานามาที่มีท่าเรือบริหารจัดการอยู่โดยบริษัทเอกชนเนี่ยเขามีหน้าที่ในการรวบรวมสินค้ากับการกระจายสินค้าครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ามีเรือมาหลายๆลำแล้วต้องการจะผ่านคลองปานามาต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาก็อาจจะมีการยกสินค้าจากเรือเล็กๆหลายๆลำมาใส่เรือลำใหญ่ก็ได้ครับหรือแม้กระทั่งพอออกมาจากคลองปานามาเสร็จสรรพเรียบร้อยจากเรือลำใหญ่คุณต้องการกระจายไปสู่จุดหมายปลายทางที่แตกต่างกันไปในมหาสมุทรแปซิฟิกจะไปเอเชียตะวันออกแต่ไปในหลายๆประเทศเช่นบางลำอาจจะไปญี่ปุ่นบางลำไปเกาหลีใต้บางลำไปจีนบางลำมาไทยเนี่ยจากเรือลำใหญ่คุณก็กระจายสินค้าจากเรือลำใหญ่ไปลงในเรือลำเล็กๆเพื่อแล่นออกไปยังเส้นทางที่แตกต่างกันไปอันนี้ก็เลยกลายเป็นบทบาทหน้าที่ของท่าเรือที่บริหารจัดการโดยบริษัทเอกชนหัวกับท้ายของคลองปานามาครับ นี่ฮะวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเหมือนกันว่าโอ้เส้นทางการเดินเรือเส้นนี้ไม่ธรรมดาแต่ทีนี้ถามต่อเรื่องของราคาบ้างเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเขาพูดมาประเด็นหนึ่งเขาบอกว่าราคาที่ต้องจ่ายกับการผ่านเส้นทางคลองปานามานี้มันไม่เป็นธรรมแล้วทางผู้นำของปานามาถึงขนาดต้องมาแถลงข่าวด่วนเลยยืนยันว่าราคาเนี่ยไม่ได้คิดเองตามอำเภอใจใช่ครับมันมีสูตรในการคำนวณอยู่ซึ่งอาจารย์เฉลิมวุฒิบอกนะครับว่าจริงๆคลองปานามาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการผูกขาดอยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากไม่มีทางเลือกอื่นถ้าคุณต้องการจะเชื่อมกันระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรแอตแลนติกยังไงก็ต้องผ่านคลองปานามาอยู่ดีครับแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันดูกับอีกเส้นทางการเดินเรือหนึ่งซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักด้านการขนส่งสินค้าโลจิสติกของโลกเหมือนกันนั่นก็คือคลองสุเอซอยู่ที่ประเทศอียิปต์เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยระยะทางจะเป็นการคำนวณโดยใช้เทคโนโลยีมาประกอบเรื่องการขนส่งผ่านก็ดีเนี่ยถือได้ว่าคลองปานามานั้นมีราคาที่ยังคงถูกกว่าอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองจากอดีตกัปตันที่เล่าให้ฟังมาในวันนี้แต่เดี๋ยวจับตาดูต่อเพราะทรัมป์เขาพูดขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกวิธีการนะครับว่าจะใช้วิธีการไหนเพื่อจะดึงคลองปานามา กลับมาอยู่ภายใต้การบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของอเมริกาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการตกลงแบ่งผลประโยชน์กันไหมระหว่างประเทศปานามากับสหรัฐอเมริกาหรือทรัมป์จะใช้วิธีการไหนในการไปบีบให้ทางด้านของประเทศปานามาเปิดกว้างแล้วก็รับสหรัฐอเมริกามาเป็นผู้ร่วมในการแบ่งปันผลประโยชน์และร่วมในการบริหารจัดการอีกครั้งหนึ่งแบบที่ในอดีตเคยมีมาแต่ว่าสุดท้ายก็มีการทำสนธิสัญญาขึ้นที่สหรัฐนั้นยกคลองปานามาให้ประเทศปานามาเป็นผู้ดูแลแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับนี่คุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่า ช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญนี้ก่อนที่ทรัมป์จะเข้าสู่พิธีสาบานตนรับตำแหน่งโอ้โห ทุกๆประเด็นที่ทรัมป์พูดขึ้นมาเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ๆแล้วบ่งบอกได้เลยว่า หลายประเทศจะไม่สามารถคาดเดาคาดการนโยบายของทรัมป์ได้เลยนะครับเพราะแต่ละประเด็นที่มีการจุดขึ้นมาเนี่ยเป็นประเด็นใหม่ๆด้วยที่บางฝ่ายบางคนอาจจะคาดการณ์ไม่ถึงซะด้วยซ้ำว่าทรัมป์จะมีการพูดประเด็นเหล่านี้ขึ้นมานะครับแล้วแต่ละประเด็นเนี่ยส่วนหนึ่งจะเป็นประเด็นที่ประเทศต่างๆที่ทรัมป์พูดถึงมานั้นจะต้องเตรียมการรับมือเอาไว้ให้ดีๆโดยเฉพาะหากต้องมีการเจรจาต่อรองเพื่อที่สหรัฐอเมริกาเขาจะไม่กีดกันทางการค้าจะไม่ปรับขึ้นภาษีศุลกากรจะไม่ปรับขึ้นภาษีนำเข้าจะต้องทำให้ประเทศเหล่านั้นจะต้องมีการยื่นข้อเสนออย่างไรเพื่อที่จะให้เกิด Win-Win Solution ที่ทางด้านของสหรัฐอเมริกาก็ได้เช่นเดียวกันแล้วอีกประเทศที่เป็นประเทศคู่ค้าจะไม่เสียประโยชน์มากจนเกินไปหรืออาจจะได้ประโยชน์ทั้งคู่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ